ครับสวัสดีครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับ ซึ่งก็เป็นประจำนะครับเราก็จะมีในส่วนของ แนวข้อสอบสรุปเนื้อหาต่างๆนะครับมาพูดคุยให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่หรือว่าในส่วนของ พี่ๆนะครับที่ต้องการที่จะสอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็สำหรับผมเองนะครับ P.PRAROPก็ตอนนี้กำลังเปิดติวอยู่3หลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรปลัดอำเภอนะครับบรรจุใหม่ปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษแล้วก็ หลักสูตรนายอำเภอนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ทักแอดไลน์กันมาได้นะครับที่เบอร์ 0935804018 นะครับเพราะความสำเร็จไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีแนวข้อสอบอีก1ข้อนะครับที่ใช้สำหรับการติวกันอยู่นะครับมาพูดคุยให้กับท่านได้รับชมรับฟังกันพอเป็นแนวนะครับได้ศึกษา แนวทางแล้วก็ดูคำตอบกันต่อไปนะครับ เรามาดู โจทย์กันนะครับ โจทย์ข้อสอบเดี๋ยวนี้นะครับในการสอบปลัดอำเภอในการสอบนายอำเภอในการสอบปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับเวลาเราไปเจอในห้องสอบเนี่ยบางทีไปเจอ โจทย์นะครับ1หน้ากระดาษแล้วก็ไปเจอคำตอบนะครับตัวเลือก 4-5 ตัวเลือกนะครับ รวมมาแล้วก็อีก1หน้ากระดาษเพราะฉะนั้นข้อเดียวก็2หน้ากระดาษนะครับ ซึ่งข้อหนึ่งมันก็ชี้เป็นชี้ตายได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูความละเอียดทุกข้อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ เวลาไปเจอข้อที่มัน ยาวๆนะครับให้ข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ไปทำข้อที่สั้นก่อน แต่มันติดอยู่นิดหนึ่งก็คือข้อสอบปลัดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยาวนะครับก็มีปัญหาเรื่องทำไม่ทันกันเยอะ เอาเรามาดูโจทย์กันนะครับ นายปรารภเดิมนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยนายปรารภมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่1นะครับ ต่อมาได้สมรสกับ นางวิภาวดีซึ่งเป็นราษฎรของหมู่ที่2นางวิภาวดีนะมีชื่อในทะเบียนบ้านหมู่ที่2และทั้งสองคนได้ปลูกสร้างบ้านใหม่ขึ้นในปี 2554 ซึ่งเป็นที่ดินของบิดามารดาของนางวิภาวดี ในพื้นที่หมู่ที่3ปรารภอยู่1วิภาวดีอยู่2แล้วก็มาสร้างบ้านใหม่กันในปี 2554 ในพื้นที่หมู่ที่3ทั้งสองคนจึงได้ย้ายชื่อจากทะเบียนบ้านเดิมมาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่3นะครับต่อมาทั้งสองคนมีบุตรด้วยกันจำนวน1คน จึงได้แจ้งเกิดบุตรและให้บุตรมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเดียวกับตน ในเดือนมกราคมปี 2557นายปรารภได้ไปทำสวนยางอยู่ในพื้นที่หมู่ที่4นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของนายปรารภประมาณ2กิโลเมตร2กิโลเมตรก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ 2-3 นาทีก็ถึง และได้ย้ายชื่อของตนไปอยู่บ้านของนายคมสันซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4 นะครับ ในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่ในหมู่ที่4แล้วเฉพาะตัวนายปรารภคนเดียวนะครับแล้วก็ได้พัก อาศัยหลับนอนในบ้านหลังดังกล่าวบ้างเป็นบางครั้งปีนึงสักครั้งสองครั้งนะครับ ในปี 258 นายปรารภและนางวิภาวดีได้มีบุตรเพิ่มอีกหนึ่งคน และได้แจ้งเกิดพร้อมย้ายชื่อเข้าใน บ้านหมู่ที่3นะครับ มีลูกเพิ่มขึ้นหลังจากที่นายปรารภได้ย้ายไป อยู่หมู่ที่4แล้วนะครับปี58นายปรารภย้ายไปอยู่หมู่ที่4พอมาปี นายปรารภนะครับย้ายไปอยู่หมู่ที่4ตอนปี57แล้วก็มีบุตรด้วยกันเพิ่มอีกหนึ่งคนในปี258แล้วก็ให้บุตรเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่หมู่ที่3แปลว่าหมู่ที่4เนี่ยนายปรารภคนเดียวเท่านั้นนะครับต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี2559นายคมสันได้พ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนื่องจากมีอายุครบ60ปี นายปรารภจึงได้ลงสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง นะครับ ก็มี จุดที่น่าสนใจหลายๆจุดนะครับก็คือเรื่องของ ชื่อนะครับอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็ต้องลงลึกไปถึงเจตนาด้วยนะครับเพราะว่าเจตนาเนี่ย เราจะเห็นว่านายปรารภเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่4เจตนาก็ไม่ทราบนะครับเจตนาก็ยังไม่ทราบ ในเบื้องต้นเจตนาก็ยังไม่ทราบ นะครับเพราะว่าลูกก็ยังให้อยู่หมู่ที่3ครอบครัวก็ยังให้อยู่หมู่ที่3ตัวของนายปรารภเองก็ยังพักอาศัยประจำอยู่ในพื้นที่หมู่ที่3เพราะพื้นที่หมู่ที่4ไปเพียงแค่บางครั้งเท่านั้น นี่คือข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตอีกหนึ่งประการก็คือ การพ้นจากตำแหน่งเพราะว่าอายุครบ60ปีเนี่ยมันเป็นการรู้ล่วงหน้า แล้วนายปรารภก็ย้ายเข้าไปใน มกราคมปี 257พอเดือนกุมภาพันธ์ 2559นายคมสันพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งมันก็ครบ2ปีพอดีอันนี้คือข้อสังเกต ต่อไปนะครับข้อกอไก่ นายปรารภมีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนื่องจากมีชื่อในทะเบียนบ้านหมู่ที่4ขอไข่นายปรารภมีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนื่องจากมีชื่อในทะเบียนบ้านและมีที่อยู่ประจำในพื้นที่หมู่ที่4ขอควาย นายปรารภไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนื่องจากมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำมากกว่า2ที่และไม่อาจทราบได้ว่า ถือเอาที่อยู่ใดเป็นที่อยู่ประจำ งองูนาย P.PRAROP ไม่มีคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากไม่มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำ ในหมู่บ้านที่ลงสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน จอจานนะครับ นาย P.PRAROP สามารถสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่3ได้แต่ไม่สามารถสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่4ได้ นะครับนี่คือ ตัวเลือกเราก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการวิเคราะห์ก็เอา หลักกฎหมายนะครับมาจับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของภูมิลำเนาอะไรต่างๆนะครับก็ผมยังไม่เฉลยก็แล้วกันนะครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวท่านที่มารับชมรับฟังแล้วท่านที่กำลังรอเตรียมสอบปลัดอำเภอสอบปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษกันอยู่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนคำตอบกันได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับรับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วก็เราค่อยมาพบกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ